ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact 3 แล้ววันนี้ผมก็จะมา พามาดูตัวละครตัวใหม่นะครับผม โรซาเลีย โอริเยนเย่นะครับผม เป็นตัวละครพลังจิต นะครับผมเน้นการโจมตี กายภาพ ก็เหมือนกับ รวมร่างกันนะครับผม กลายเป็นสองสีแบบนี้ นะ มีสองเขาเรียบร้อย ดูอาวุธ สวยงามครับผมเหมือนปลาฉลาม สติ๊กมาเซตใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็ต้องเซตใหม่เหมือนเดิม รู้สึกว่าจะเป็นร่างคอด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์อันนี้นะฮะ สุดยอดจริง โอเคเรามาดูท่าโจมตีในด่านกันเลยดีกว่านะครับ
作战开始。你们一起上好了。
การโจมตีปกติ
目标锁定。
6 ครั้งนะครับ เอาไหม
Roger that.
1 2 3 4 5 6
目标锁定。Roger that.
สกิลหลบ ถ้าชาร์จโจมตีนะครับ รู้สึกว่าจะตีไวขึ้นนะแล้วก็ใช้2ดาบ
没有更强的敌人了吗？嘿，目标锁定。
สกิลหลบเป็นการหยุดเวลานะครับ ธรรมดา
Roger that. 目标。
โอ้ รู้ สึกว่าเกจของเขานะครับจะมี
Roger that.
อยู่
目标锁定。
2ฝั่งด้วยกันนะครับ จะมี
Roger that.
ทั้งสีแดงและสีฟ้า
太慢了。
รู้สึกว่าถ้าขึ้นไม่ครบทั้งสองฝั่งนะเราจะกดไม่ได้เนี่ย เราต้องรอให้แบบสีฟ้าเต็มด้วยนะครับ เราถึงจะใช้ได้ทั้งสอง ใช้ได้นะครับกดใช้ได้ ตีเร็วและรัวด้วยนะครับผมใช้2ดาบ
任务完成，现在
โคตรเท่เลย
就来解决我们的问题吧。
เรามาดูด่านที่2ครับผม
光年到达未知之地。
ถ้าตีกายภาพแล้วก็ตัวนี้ขาดไม่ได้แน่นอนนะครับ ยิงเพื่อใช้ QTE นะครับมงลงมา
目标锁。
ให้เรากดถ้าไม่ตายนะครับ
拜托了，天鹅湖，碾碎他们吧！
ให้เรากดตีนะครับ
该认真一点了。
อ๋อให้เรากดถ้าไม่ตายแทน skill หลบนะครับ
Shield，让这一切结束吧。
จะเป็นการเลียนแบบ skill ของน้อง ลิลินะครับ ประมาณนี้
跟紧我，保护好自己。目标锁定，拜托了，天鹅湖，变成星星吧。
ยอด
Shield，
เมื่อเราใช้ท่าไม่ตายนะครับเกจก็จะ
目标锁定。
รีเต็มกลับไปทันทีนะครับ ก็สามารถตีได้อีกรอบหนึ่ง ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
在找我吗？别着急，我们很快就能见面了。
ด่านที่3ครับผม
作战开始，没有更强的敌人了吗？
อือหือ
目标锁定。
1 2 3 4 5 6อ๋อ เมื่อเราหลบแล้วโจมตีต่อนะครับผมจะเป็นการใช้ท่าโจมตีที่4ทันทีนะครับ4 5 6 4 5 6นะครับ
Roger that.
รู้สึกว่าตีปกตินะครับเกรดสีฟ้าจะขึ้นนะครับ
目标锁定。
แต่ว่าถ้าเรากดหลบนะครับเกรดสีแดงจะขึ้นนะครับ
Roger that.
พอครบทั้งสองฝั่งนะครับแล้วกดชาร์จ ฟันรัวๆ ลองดู skill วุฒครับผม ทำอะไรได้ไม่รู้
Roger that.
น่าจะเป็น buff บางอย่างนะ
任务完成，现在就来解决我们的问题吧。
ด่านสุดท้ายครับผมจะเป็นการ combo
到达
ตัวหลังๆก็ทำ
该我上了。
เป็นแบบนี้หมด เริ่มแรกนะครับผมใช้ตัวเทลิซ่านะครับ ถ้าไม่ตาย skill วุฒนะครับตัวที่2
就几头水，拜托了，天鹅湖，让这一切结束吧。该认真一点了。指令收到，
โอเคนะครับ
向我朝拜吧。
เริ่มโดยการ
知道犹大有几种用法吗？
ถ้าไม่ตายนะครับอันดับแรก
要和德丽莎一起睡午觉。
skill วุฒครับผมตามด้วย โบเนียนะครับยิงแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ ต่อมาเป็นลิลิมงนะฮะ กด skill วุฒแล้วถ้าไม่ตายนะครับ
醒醒吧！
แล้วก็ฟัน น่าจะประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีกรอบแล้วกัน
指令收到。
ถ้าไม่ตายนะ skill วุฒนะเปลี่ยนตัว ยิงนะฮะถ้าไม่ตาย
就几桶水，拜托了，天鹅湖，让这一切结束吧。
skill วุฒบวกถ้าไม่ตายนะครับแล้วก็ฟัน
该认真一点了。指令收到。
不知道这次能不能刷新最短战斗时间记录呢？
ถ้าเราจะให้ครบทุกอย่างนะครับก็ ถ้าไม่ตาย skill อาวุธนะครับสับตัวลงมา ยิงถ้าไม่ตายนะครับมง นะครับ เสริมอย่างหนึ่งครับ เมื่อเรา เอาโบเนียลงมาแล้วเนี่ย หลังจากที่เรายิงนะครับ เราควรจะกด skill วุฒด้วยนะครับบวกกับท่าไม่ตายนะครับ มันจะได้ เพิ่มความแรงขึ้นได้ขั้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค
敌方能量波动已消失，
ก็สายกายภาพส่วนใหญ่ก็จะ
判断任务完成。
เน้น ไปที่ตัวโบเนียตัวนี้นะครับแล้วก็เทลิซ่าพวกนี้นะครับ ใช้แบบว่าลดเกาะศัตรูก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเร่งสร้างความเสียหาย มากขึ้นนะครับ เมื่อเกาะศัตรูหมดแล้วเนี่ยความเสียหาย กายภาพก็จะรุนแรงมาก นะครับ ก็ตัวหลังๆเห็นจะทำ ค่อนข้างที่จะ ตี ครั้งที่4ขึ้นไปเลยนะครับการโจมตีปกติครั้งที่4ขึ้นไป จะเล่นรูปแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับโดยการที่เรากดหลบ หลังจากการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับกดหลบ และโจมตีจะเป็นการโจมตีครั้งที่4ไปเลย นะฮะ หลังๆเขาจะทำแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็นร่างคอของโรซ่านะครับ ก็ สุดยอดมากนะครับ ไม่ต้องสุ่มใหม่นะครับใครมีอยู่แล้วก็ ใช้ คอนะครับเพิ่มระดับขึ้นไปได้เลยนะครับก็เจ๋งมาก ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่สำหรับนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ